ไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้
เป็นท่าที่น่าแปลกใจนะทำไมโมไม่ทำ เงินส่วนนี้ให้กับมารดาของตนเองเออแต่ไปทำให้กับ กระติกลูกของกระติกน่าคิดเหมือนกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้สังคมก็พิพากษากระติกไปแล้วนะฮะว่ามีความผิดโน่นนี่นั่นแต่จนถึงขณะนี้ในเรื่องคดีความไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด นะครับคดีนี้คงมีการติดตามไปอีกสักระยะหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ชักเบื่อเปิดนะในโซเชียลมีเดียเปิดทีวีมาทุกสื่อรายงานเหมือนกันรายงานเรื่องของ แตงโมรายงานเครื่องพิรุธของกระติกจนเป็นข่าวทุกทุกเบรกทุกทุกเวลาไม่ต่างจากคดีลุงพลและหวยสามสิบล้านที่ผ่าน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะ ที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทุกแพลตฟอร์มนะฮะของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจก็ยังคงเป็นเรื่องฮอตฮิต อยู่นะครับเรื่องของแตงโมนะครับเรื่องของกระติกกลับกลายเป็นประเด็นที่ ได้รับความสนใจติดต่อมาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วจนเป็นเรื่องที่ทุกประเด็นนะ เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะมีปริศนาใหม่ๆที่เกิดขึ้นในคดีนี้สรุปสุดท้ายปลายทางของมันจะเป็นคดีฆาตกรรมนะครับหรือจะเป็นเพียงคดีการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผู้ชมครับลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ ลำนี้ครับคุณผู้ชม คุณกระติกอยู่บนเรือนะครับ ตำรวจจำลองเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์จริงๆในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคุณกระติกทำอะไรอยู่ตรงไหนบนเรือนะครับและเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างบนเรือนะครับมีการนำคุณกระติกไปจำลองเหตุการณ์เรียบร้อยครับ
หลากหลายมากขึ้นนะคะต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะก็เป็นคลิปเต็มที่ ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นภาพที่แคปคลิปนี้แล้วก็ไปแชร์นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นจังหวะที่เรือลำนี้กำลังเทียบท่าแล้วก็ ในจ๊อบเนี่ย ที่ทำท่านี้ก็คือเอื้อมมือลงไปหย่อน
วันนี้วันที่สี่แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน แล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็รักคุณแม่มากแล้วแล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่าลูกแม่ตกน้ำอ่ะ หนูตอบตอบคุณแม่สิ
ประกันเนี้ยเป็นประกันที่ได้จากรายการซุปตาพาฟิน
ถูกต้อง
ซึ่งเขามีการแจกประกันในรายการ
ทุกคนได้หมดอืม
เป็นประกันอุบัติเหตุมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อืม หนึ่งล้านบาทสูงสุดนะ อืม
ซึ่งคนที่เป็นพยานในวันนั้นคือกติก
กติก แล้วก็
ซึ่งกติกก็คือต้องทราบถูกไหม
อืม ก็ต้องทราบ
เพราะว่าเมื่อกี้แอนนาได้มีการโทรคุยกับพี่หนุ่มบอกว่า
แต่ใช่
กติกเขามีอ่ามีเรามีประกันตรงนี้นะ ที่อาจจะอาจจะแบบชื่อชื่อในประกันเนี่ยน่าจะเป็นเราชื่อผู้รับผลประโยชน์นะฮะก็คือเป็นน้องซึ่งเป็นลูก
เขา
ผบตรเนี่ยท่านลงมาควบคุมกำกับอีกทีหนึ่งนะท่านไม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าใครจะรู้จักกับใครครับเราทำตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ทางตามหลักฐานที่เราได้รับมาทั้งหมดก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ช่วยช่วยกันค้นหาความจริงให้กับพวกเราด้วย สิ่งใดที่ท่านสงสัยสิ่งใดที่ท่านอยากจะรู้นะพวกเราก็จะพยายามค้นหาคำตอบในทุกเรื่องนะครับ เพื่อให้ตอบกับสังคมได้นะครับ
หากวิเคราะห์ตามสถานการณ์นะครับคดีนี้คงเห็นชัดเจนนะครับว่ามีความพยายามนะครับที่จะสืบค้นนะครับจากกระแส สื่อนะครับได้มีการพิพากษาไปแล้วนะสังคมได้มีการพิพากษาไปแล้วว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม นะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถที่จะ หาหลักฐานยืนยันได้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้นะครับเรื่องของการ ประกันภัยให้ลูกกระติกเนี่ยตอนนี้ก็พบประเด็นใหม่ปริศนาที่เกิดขึ้นประกันภัยให้ลูกกระติกจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับให้กับน้องแอนนานะครับซึ่งแตงโมเป็นคนทำประกันภัยไว้ถ้าเสียชีวิตก็จะมอบเงินก้อนนี้ให้กับน้องแอนนาซึ่งที่ผ่านมาแตงโมก็จะคอยดูแลลูกของกระติกนะครับเวลาเรียนออนไลน์ นะครับในขณะประเด็นที่สองตำรวจก็กำลังจะสอบ นะครับเพื่อน ของแตงโมนะครับที่เข้าไปรู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นลูกเขยของตำรวจชั้นผู้ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เปิดทางสามารถที่จะสอบได้ ประเด็นที่สามนะครับทางวิษณุเครืองามยืนยันว่าคดีนี้ไม่เป็นคดีพิเศษนะตำรวจสามารถดำเนินการได้ไม่จำเป็นต้องมาลากเป็นคดีพิเศษที่รัฐบาลที่ต้องเข้ามาดำเนินการแทนนะครับสี่ แม่ ของแตงโมไม่พอใจ นะครับกระติกนะที่ปรากฏว่าไปบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะแต่สุดท้ายก็ไปเจอคลิปว่าว่ายน้ำเป็นจึงไม่ยอมไปกระโดดไปช่วยลูกของตัวเอง นะครับแล้วก็ไม่ยอมให้อภัยนะครับแล้วก็ขวาง ที่จะไม่ให้เงินประกันพยายามจะปรึกษาทนายความไม่ให้เงินประกัน นะฮะลูกแตงโมจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับไม่ให้ลูกแตงโมแล้วจะให้ใครแม่คงจะเอาเองหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่จนถึงขณะนี้ นะครับความจำเป็นเรื่องคดีนี้เนี่ยน่าสนใจฮะเพราะว่า ทาง กระติกนั้นไม่มีใบมรณะ นะครับในขณะที่ทนายต่างๆฮะกลุ่มทนายต่างๆ สี่ห้า คนนะฮะก็พยายามมองว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมมีเรื่องพิรุธมากมายเลย นะครับไปยิ่งร้ายฮะประเด็นที่หกเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ออกมาเผยแพร่ข้อความมีการกล่าวหาหนึ่งในแก๊งสปีดโบ๊ทมรณะที่เป็นคน โมโหร้ายแถมเคยใช้ปืนตบหน้ากรรมการแข่งรถ แล้วนะครับผู้ใหญ่มาช่วยเคลียร์นะครับทั้งยังดิ้นรน ที่จะอยู่ในวงการไฮโซให้คนยอมรับและไม่ใช่สามีที่ดีอย่างที่ภรรยาอ้างเพราะควงสาวไม่เคยซ้ำหน้า นะครับก็เพจนี้ก็ปรากฏว่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดนพรบคอมพิวเตอร์นะหลบหนีอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในขณะที่ประเด็นที่เจ็ด ตำรวจนะติดโควิด สิบเก้า หก รายตำรวจนักข่าวก็หลายรายฮะ ที่ปรากฏว่าตรวจมาแล้วสองขีดจนต้องมีการกักตัวนี่คือเรื่องทั้งหมด ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับของ คดีโมนะหรือแตงโมแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ต่างจากสิ่งที่เกิดความเชื่อณปัจจุบัน คดีนี้นะครับส่งผลอะไรบ้างในบริบททางสังคมนะครับประการแรกนะครับสิ่งที่ส่งผลก็คือว่าคดีทางการเมือง หายไปเลยนะครับก่อนหน้านี้ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรบอกนะครับว่ารัฐบาลทำของแพงทุจริตคอร์รัปชัน นะครับจะมีการฟ้องร้องรัฐบาลรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้จะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจะมีการยุบสภาจะมีการลาออกทักษิณบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่ได้จะต้องพ้นจากตำแหน่ง นะฮะแล้วก็กระแสของแพงเกิดขึ้นน้ำมันแพงกำลังเกิดขึ้น จากคดีของแตงโม นะครับที่เสียชีวิตเพราะ จมน้ำปรากฏว่ากลบทุกๆกระแส นะครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาทางการเมือง นะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ยาวนานซึ่งคดีนี้ในเชิงงานสังเคราะห์เปรียบเหมือนคดีหวยสามสิบล้านนะครับเปรียบเหมือนคดีลุงพลที่กลบประเด็นทางการเมืองได้มิดสนิทหายไปเลยทีเดียวและยังคงจะนานพอสมควร อย่างไรก็ตามนะครับในคดีนี้สังคมได้มีการพิพากษาไปแล้วนะครับว่ามีผู้กระทำความผิดไม่พอใจ แฟนคลับนะไม่พอใจสื่อมวลชนไม่พอใจจะให้มีการเอาผิดแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติม แต่จนถึงขณะนี้ที่ผมทำคลิปตำรวจไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมหลังจากที่มีการแจ้งข้อหาไปสองข้อหา นะครับข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฮะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท นะครับและคดีเรื่องของไม่มีใบอนุญาตหรือไม่ต่อใบอนุญาตเรือซึ่งก็มีโทษปรับ สองพัน บาท แจ้งไปสองข้อกล่าวหาและทั้งสองคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ได้รับการประกันตัวในวงเงิน สองแสน บาทส่วนเรื่องประเด็นใหม่ๆผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับก็ได้เรียกเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องไปทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ว่าความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างแต่คดีนี้จะไปคดีอาญากรรมหรือไม่ยากนะทนายต่างๆก็ใช้ความเชื่อจะไปคดีอาญากรรมมันจะไปคดีอาญากรรมมันมีข้อสังเกตไม่ต้องกันตรงนั้นกันตรงนี้มันจะปั้นกัน <laughs> อะไรต่างๆเนี่ย เรื่องคดีปริศนาที่เป็นปม นะครับสำคัญก็คงเรื่องของการประกันภัย นะครับหนึ่งปี หนึ่งเอาเข้าไปหนึ่งล้านบาทนะครับที่แตงโมทำไว้ให้น้องแอนนาลูกของกระติกนะครับตอนนี้อารมณ์ฉุนเฉียวจากสื่อจากผู้ชม นะครับก็แสดงความไม่พอใจบางคนซื้อกระติกไปเตะ <laughs> ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนะครับฆาตกรรมนะฮะเกิดขึ้นและยังไม่พบหลักฐานอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมคดีนี้คงต้องลากกันไปยาวๆนะครับเพราะมันส่งผลทำให้การกบข่าวการเมืองได้ดี นะครับเหมือนคดีหวยสามสิบล้านคดีลุงพล นะครับแต่จนถึงขนาดนี้นะครับปัจจัยที่ตำรวจจะต้องเร่งดำเนินการพอตำรวจไม่แจ้งข้อกล่าวหาคดีมันเริ่มฟาดสังคมมันเริ่มฟาดแกนไอ้นักสื่อมวลชนเริ่มฟาด นะครับ และที่สำคัญก็คือแฟนคลับเริ่มฟาดมาเล่นงานตำรวจว่าทำไมไม่แจ้งข้อกล่าวหาฆาตกรรมทำไมไม่ดำเนินการทนายต่างๆก็มาฟาดว่าตำรวจเนี่ยทำไมไม่กันพื้นที่ไว้ตั้งแต่แรก นะครับปล่อยให้มีการทำความสะอาดมีการไปล้างเรือหรือเปล่าแต่คนดูแลเรือก็ยืนยันว่าไม่มีการล้างเรือยังไม่มีการทำความสะอาดเรือยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีการลงไปพิสูจน์รอบดึก นะครับว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรแต่ในเรื่องเงินประกันชีวิตที่โม ทำให้กับลูกของกระติกจำนวนหนึ่งล้านบาทเป็นท่าที่น่าแปลกใจนะทำไมโมไม่ทำ เงินส่วนนี้ให้กับมารดาของตนเองเออแต่ไปทำให้กับ กระติกลูกของกระติกน่าคิดเหมือนกันนะฮะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้สังคมก็พิพากษากระติกไปแล้วนะฮะว่ามีความผิดโน่นนี่นั่นแต่จนถึงขณะนี้ในเรื่องคดีความไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด นะครับคดีนี้คงมีการติดตามไปอีกสักระยะหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ชักเบื่อเปิดนะในโซเชียลมีเดียเปิดทีวีมาทุกสื่อรายงานเหมือนกันรายงานเรื่องของแตงโมรายงานเครื่องพิรุธของกระติกจนเป็นข่าวทุกทุกเบรกทุกทุกเวลาไม่ต่างจากคดีลุงพลและหวยสามสิบล้านที่ผ่านมาขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมืองใดไร้สิ่งอันพึงมี ย่อมเสื่อมศักดิ์ศรี ไร้คุณค่า พระมหาธีรราชเจ้าจอมปรัชญา ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า น่ากังวล
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เราเป็นไทยอยู่บนแผ่นดินถิ่นให้กำเนิด ต้องตอบแทนคุณ แผ่นดินถิ่นนี้ประเสริฐ บรรพบุรุษให้เราได้เกิดห่วงแหนกันเถิดอนาคตไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย ได้ฟังคราใดเลือดขับพรานห่วงแหนแผ่นดิน แผ่นดินทินนี้ รักษาดุจดวงชีวิน ป้องชาติศาสนามิให้สิ้นองค์พระมหากษัตริย์เทิดทูนเหนือกล้าว ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เทิดทูนไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสี่ต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย ได้ฟังคราใดเลือดขับพรานห่วงแหนแผ่นดิน แผ่นดินทินนี้ รักษาดุจดวงชีวิน ป้องชาติศาสนามิให้สิ้นองค์พระมหากษัตริย์เทิดทูนเหนือกล้าว ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เทิดทูนไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสี่ต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ฮักสถาบันอันยิ่งใหญ่เทิดทูนไว้ ร่วมใจภักดี ยึดมั่นรักศักดิ์ศรีสามัคคีเถิดเลือดไทย ไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีไตรลงสามสีต้องรักษาไว้ ดำรงความเป็นประชาธิปไตยรักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา ดำรงความเป็นประชาธิปไตย รักษาไว้กษัตริย์ชาติศาสนา